สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาทุกคน อ่ะ เมื่อคืน เมื่อวาน เมื่อเช้าอะไรก็ไม่รู้ รอบที่ผ่านมาแล้วกันจบ สามสี่กลับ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 เก้าสองอืม อันนี้ได้อะไรเห็นไหมเห็นไหม นี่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  จับหนึ่งเนี่ยเนี่ยจับหนึ่งมาเป็นมาสี่โอ้ปวดหัวเนาะ ศูนย์เก้าสี่ เก้าสี่ต้องวินนะเราก็ได้หกศูนย์ค่ะ อ่ะ จบเลยนี่ มาบ้างไม่มาบ้างก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะคนแต่ว่ามานะคะมาอยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่ โอ้ย ใบเดียวให้ตั้งหลายหุ้นก็มานะครบนะทุกคนวันนี้ก็มาวัดใจกันอีกแล้วนะคะสำหรับดาวนะ คลิป ทุกคลิปทุกแนวทางที่ให้นะไม่การันตีนะคะว่าจะมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบนะทุกคน ใช้วิจารณญาณให้เยอะๆเลยนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะทุกคนนะ มา หาค่ากระดาษปากกากันเถอะพี่น้องใครน้ำใจงามก็สนับสนุนช่องได้นะคะ แล้วทุกคนก็จะได้เฮงๆนะบอกเลย เฮงๆนะหนูบอกเลยแก้วบอกเลยนะมาวันนี้ไปอะไรดีทุกคนมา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  อืมเดี๋ยวนะทุกคนไปดูหนูดาวก่อน นี่ วันนี้มีแค่สองดาวนะคะ มีแค่สองดาวนะ ดาว วี ไอ พี กับดาวสตาร์นะคะ แต่ก่อนเราทำหลายดาวมากแต่ว่าไม่ไม่ไหวแล้วเพราะว่า มันไม่มีที่จะให้ไปไอ้นี่กันนะทุกคนก็เลยแบบทำแค่นี้ก็พอ อืม นะคะ ครับผมแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะป้าป่า เมื่อคืนมาหกศูนย์แล้วใช่ไหมก็ต้องมีวันนี้กะเก้าศูนย์มั่ง ทุกคนอยากให้อันนี้จังเลยอ่ะ ศูนย์สี่ ศูนย์สองแล้วก็สี่สองอ่ะทุกคน แต่ว่ามันเยอะแล้วพอแล้ว ไปตามใบแล้วนี่แหละไม่ต้องเอาอย่างอื่นมันเติม เนี่ยเยอะแล้ว ไม่ต้องเอาอย่างอื่นมาปนค่ะ อืมอืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันขาดอยู่อันหนึ่งทุกคน นี่นะ อืม นี่ มาสามตัวอะไรดีทุกคน <laughs> ไปตามใบนะคะทุกคน นะ ตามใบจ้าเดี๋ยวมาจะเน้นให้เน้นปากกาสีให้นะคะทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวทุกคนดูก่อน ก็นี่แหละแต่ว่าที่จริงๆแล้วก็ไปแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง นั่งสมาธิแป๊บนึง ก็ไม่มีอะไรแล้วแค่นี้แหละ สองหนึ่งนี้ก็สำคัญนะสี่ห้าก็สำคัญนะฮะ อืมนี่เลยค่ะสำหรับดาว คืนนี้นะคะดาวคืนนี้นะคะดาวมีไว้เบิ่งอ่ะทุกคน ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะ